สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมเฉินพระราม3นะครับยินดีรับเช่าพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญสี่เหลี่ยมหน้าเล็กแล้วก็เหรียญสี่เหลี่ยมหน้าใหญ่นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้คลิกเข้าไปชมเหรียญสี่เหลี่ยมหน้าเล็กองค์แชมป์นะครับสามารถคลิกเข้าไปชมที่มุมบนขวาได้เลยนะครับเจ้าคุณนออธิษฐานจิตในวันที่ 25 เมษายน 2513 ดูใบหน้านะครับให้ไม่เบลอบวมนะครับเหรียญนี้เนี่ยมีของเก๊และของเสริมจำนวนมากนะครับเพื่อนๆเป็นเก๊เก่าเก๊โบราณนะครับจะเหมือนของแท้แทบทุกประการเลยครับต้องระวังนิดนึงครับอย่างแรกนะครับเพื่อนๆให้ดูใบหน้าองค์พระท่านนะครับไม่เบลอบวมไม่มีการแตกไม่มีร้าวลั่นลานนะครับหน้าตรงนะครับตรงบล็อกตรงพิมพ์นะดูสังคติท่านนะครับเส้นคมๆลึกๆคมชัดนะครับมือไม้คมชัดครับซึ่งเหรียญสี่เหลี่ยมหน้าเล็กเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับด้านหน้านะเพื่อนๆแล้วถ้าใครมีแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหรือส่งมาให้ผมเช่าบูชาได้นะครับก็ด้านหลังนะครับจะเป็นยันน้ำเต้านะครับยันพระความ3ชั้นนะครับเพื่อนๆจะดูได้เหมือนกันนะครับจะเป็นหูเจาะนะครับหูเจาะไม่ใหญ่นะครับหูเจาะเล็กๆนะครับจะเป็นรอยสเต็ปเวลนะครับหรือว่าตรงตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับระหว่างขอบเหรียญกับหูเหรียญนะครับลึกๆบ้างๆคมชัดนะครับจะมีปิ้นซ้ายและปิ้นขวานะครับอย่างแรกนะครับพลิกหยิบขึ้นมาปุ๊บเราอาจจะดูด้านหลังก่อนเลยก็ได้ครับเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวลึกๆคมๆนะครับเป็นร่องแบบลึกๆเลยนะครับปิ้นซ้ายปิ้นขวานะครับหูเจาะเล็กๆนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับเราจะดูเนี่ยฮะจะเป็นเส้นแทงนะครับ ไปที่ตรงขอบเหรียญเลยนะครับเพื่อนเนี่ยแล้วก็จะเป็นมี เป็นเหมือนคลิปปิ้นนะครับตรงนี้นิดนึง โอเคครับ ดูหูเจาะนะครับหูเจาะเล็กๆปึ๊บเห็นไหม โอเคครับปึ๊บดูด้านหน้านะครับซึ่งองค์ไหนนะครับที่เป็นผิวรมดำเดิมนะครับเราจะเห็นนะครับเส้นขนแมวนะครับเต็มพื้นเหรียญด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นเส้นสายฝนตรงช่วงหูนี้นะครับ อาสนะขององค์พระนะครับอาสนะใต้ฐานท่านเจ้าคุณนอนะครับเนี่ยจะเป็นเส้นกุยกุยนะครับเป็นเส้นขนแมวกุยกุยนะครับเพื่อนแล้วก็จะมีเนี่ยครับคำว่าธรรมวิตโกเนี่ยจะมีเส้นหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ย จะเป็นเส้นแกะแม่พิมพ์เส้นตีตารางนะครับคมๆนะมาหนึ่งปุ๊บข้างในครับคำว่าธรรมวิตโกนะครับในเนี้ยจะเป็นร่องด้วยครับจะมีเส้นตีตารางเหมือนกันนะครับเพื่อนเดี๋ยวแต่ว่าอันเนี้ย ต้องดูให้ลึกคมชัดนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยจุดนี้ครับ เห็นไหมปึ๊บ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  เห็นไหม เส้นแตกตรงใต้ข้างๆอาสนะคมๆนะครับ3เส้นเป็นเส้นขนแมวนะครับ โอเคครับดูด้านหลังเลยครับโอเคครับหลังยันพระความน้ำเต้า3ชั้นเนี่ยองค์ไหนที่เป็นผิวรมดำเดิมเนี่ยเราจะเห็นแล้วจะมีเส้นขนแมวนะครับสาดไปตรงด้านพื้นเหรียญด้านหลังนะครับจุดจ่ายตังเลยนะครับวิธีการดูเลยนะครับเส้นยกระดับนะครับเนี่ยเส้นนูนนะครับตรงช่วงปลายหัวยันนะครับหัวยันของพระความนะครับจะแตกนะครับ1 จุด 2 จุดนะครับ เห็นตรงตะแคงหน่อยนะครับจะส่องยากนิดนึงนะ เนี่ย เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้จะส่องยากนิดนึงนะครับขอบ L นะครับ จะเป็นขอบเว้านะครับจะเว้าด้านนี้นะครับเพื่อนหยิบขึ้นมาตรงท้ายตูดนะครับตูดเหรียญนะครับเว้า1จุดนะครับแต่ว่าบางเหรียญนะครับจะไม่เว้าจุดนี้ก็ได้นะครับจะเป็นเว้าจุดนี้ก็ได้ครับ เว้าจุดนี้เห็นไหมเป็นร่องนี้เลยโอเคมองไม่เห็นโอเคครับ เว้านี่โชว์บางเหรียญเว้าช่วงนี้ได้นะครับเพราะขอบตัวตัดมันเริ่มจะเสียแล้วนะครับเนี่ยเริ่มเสียแล้วเริ่มเห็นแล้วเว้าเนี่ยก็อันนี้นะครับก็วิธีการที่เราจะดูแท้เลยนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับเพื่อนผมเนี่ยให้ดูด้านหลังเหรียญก่อนด้านมุมเหรียญก่อนนะครับเพื่อนมุมเหรียญมุมซ้ายนะครับด้านซ้ายมุมเนี่ยเห็นไหมมันจะแบบ มันจะเหมือนจีบขึ้นมาครับเพื่อนเหมือนจีบเนี่ยจีบบนจีบล่างเหมือนเราพับจีบขึ้นมาครับเหมือนเราพับจีบขึ้นมาจะไม่ตรงโดยทีเดียวนะครับเห็นไหมแล้วตรงจีบครับตัวเนี้ยจะเป็นสับละเอียดนะครับเห็นไหมเนี่ยช่วงเนี้ยเห็นไหมขอบเนี่ยมันจะเพเยอออกมาฮะแล้วก็สับละเอียดช่วงเนี้ยหลายๆแท่งเลย เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเป็นจีบขึ้นมานะขอบเขาจะไม่แบบเรียบปั้นไปเลยนะครับ จะเป็นมุมออกมาเป็นสันออกมาเลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็จะเป็นสับละเอียดเนี่ย ปุ๊บแท้เลย นะฮะ ข้างบนนะครับจะเป็นสับสุดมีดนะครับเป็นตัวตัดสุดมีด นะครับ ส่วนพลิกไปนะครับตรงหูเหรียญนะครับจะเป็นร่องครับร่องใหญ่ๆเนี่ยปุ๊บโชะ นี่แบบนี้ ปุ๊บตรงคอติ่งหูเหรียญ นะครับเนี่ยตรงคอติ่งหูเหรียญนะครับช่วงคอติ่งหูเหรียญนะครับจะเป็นแท่งคมๆหนึ่งแท่งโชะแท่งนี้เลยโอเคครับ ถัดไปนะครับเนี่ยจะเป็นบั้งบั้งบั้งสับบั้งบั้งบั้งนะครับสับบั้งบั้งบั้ง เนี่ย สุดมีดสับบั้งบั้งบั้งสุดมีด โอเคครับ ข้างล่างตัด L ปุ๊บอย่างเงี้ย โอเค ปุ๊บอย่างเงี้ยแท้เลย ถ้าใครมีแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาส่งมาขายเราได้เลยนะครับยินดีรับเช่าพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอนะครับยังไงวันนี้ผมเฉินพระราม3ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ